ฝากเพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ น้ำตา ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ พวงมาลัยแล้วก็เงินรางวัลตุ๊กตาตัวเมื่อกี้เดี๋ยวหนูจะไว้บนที่นอนเลย ไว้นอนกอดทุกคืนเลยนะคะ <laughs> ตุ๊กตาเยอะมากหนูแบบหนูสามารถแบบสลับกันกอด <laughs> ได้เลย แบบว่าคืนละตัวคืนละตัวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนูอ่ะกอดทั้งหมดรวมกันอ่ะ เตียงหนูไม่ได้เหลือให้หนูนอนแน่นอน ค่ะ โอเค วันนี้หนูต้องขอสวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ที่เมืองนอกด้วย เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยดูเยอะค่ะแม่แม่ได้ไปไล่อ่านคอมเมนต์แล้ว ส่วนมากจะเป็นที่สหรัฐนะคะอเมริกาอะไรพวกนี้ หลาย ๆ ที่เยอะรวมกันนะคะ ดูเยอะมากเลยพ่อพ่อแม่แม่ที่เมืองไทยจ๋าตบมือดัง ๆ ส่งไปถึงเมืองนอกนู่นเลย ให้กำลังใจคนไทยนะคะ ที่ไปสู้ทำมาหากินอยู่เมืองนอกนะคะ ถ้าเขาคิดถึงหนูเขาคงกลับมาแหละค่ะ กลับมาดูตัวจริง กลับมาดูต้นข้าว ตอนนี้ดูผ่านสื่อไปก่อนนะคะแล้วก็หนูต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่มาก ๆนะคะ ที่ดูในช่องอันนี้ปะคะต้นข้าวสุปรียา Official นะคะ ตอนนี้น่าจะหมื่นกว่าคนนะคะ โอ้โห ใครที่ดูอยู่นะคะ ส่งรวงข้าวสามรวงมาเลยนะคะ ทุกช่องเลยนะคะเป็นการเข้าร่วมเขาเรียกว่าอะไรคะเข้าร่วมเกี่ยวกับกิจกรรมกับช่องนะคะ จะได้สนุกไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยค่ะ